กินมาตั้งนานไม่เคยรู้ ทอดไข่ ต้มไข่ กินอยู่บ่อยๆทุกวัน ผลที่หลายคนยังไม่รู้สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อาหารใกล้ตัวที่อุดมไปด้วยโปรตีน แถมยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่แท้จริงนั่นก็คือเมนูไข่นะคะ เมื่อต้องพูดถึงไข่ซึ่งเป็นอาหารที่ทุกบ้านต้องมี เป็นอาหารที่ทำกินง่าย และยังกินได้ทุกเพศทุกวัยด้วย แต่ทว่าสำหรับเมนูไข่นั้น แนะนำว่าให้เลือกกินเป็นเมนูไข่ที่ผ่านการปรุงสุกดี จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่านะคะ เพราะถ้าหากเลือกกินไข่ดิบหรือไข่ที่ยังสุกไม่ดี ร่างกายของเราจะทำการย่อยไข่ที่สุกไม่ดีนั้นได้ค่อนข้างยาก อีกทั้งไข่ขาวยังจะไปขัดขวางการดูดซึมไบโอตินที่เป็นวิตามิน บี ชนิดหนึ่งในลำไส้ด้วย จึงส่งผลทำให้ร่างกายไม่สามารถที่จะดูดซึมวิตามิน บี ไปใช้งานได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ที่สำคัญการกินไข่ดิบยังทำให้มีโอกาสที่ร่างกายจะได้รับสารปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย ดังนั้นถึงแม้ว่าเมนูไข่จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ แต่ก็ควรกินเมนูที่ปรุงสุกแล้วอย่างเช่น ต้มไข่หรือทอดไข่จะดีต่อสุขภาพมากกว่านะคะ เอาละค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบกินเมนูไข่เป็นประจำทุกวัน รู้หรือไม่คะว่าไข่มีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านใดบ้าง วันนี้สุดติ่งจึงจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆของการกินไข่ให้ได้ทราบกันค่ะ ว่าแต่ไข่จะดีต่อสุขภาพอย่างไร ไปเช็คกันเลยค่ะหนึ่ง ไข่อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายมากถึง เก้า ชนิด รวมไปถึงมีสารอาหารที่สำคัญอย่างโคลีน โดยไข่หนึ่งฟองจะมีโคลีนที่มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสารโคลีนเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มสมอง จึงส่งผลทำให้ระบบประสาทและสมองมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และไข่ยังมีปริมาณของแร่ธาตุและวิตามินที่หลากหลายในปริมาณมากเช่นกัน การกินไข่ให้ได้บ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยสร้างเสริมการทำงานของสมอง ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำและการเรียนรู้ ดังนั้นการกินเมนูไข่ให้ได้บ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้นะคะสอง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เนื่องจากไข่จะมีวิตามินที่หลากหลายชนิด รวมไปถึงธาตุเหล็กด้วย และที่สำคัญไข่จะมีวิตามิน เอ ในปริมาณสูงมาก ซึ่งมีมากถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ร่างกายควรจะได้รับต่อวันเลยทีเดียว ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะทำหน้าที่สร้างเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง และยังทำหน้าที่ช่วยให้การผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงเป็นไปอย่างปกติด้วยดังนั้นการกินไข่ให้ได้เป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรง เพื่อคอยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ สาม ช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ไข่เป็นแหล่งรวมของสารอาหารที่สำคัญอย่างลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งสารอาหารทั้งสองชนิดนี้เป็นสารแคโรทีนอยด์ที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญกับสุขภาพดวงตา พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยปกป้องร่างกายจากอนุมูลอิสระ ไข่จึงเป็นอาหารที่กินบ่อยๆแล้ว จะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ รวมไปถึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคต้อกระจกได้ด้วย และไม่เพียงแค่นี้ ไข่ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่คอยทำหน้าที่ป้องกันดวงตาจากการทำลายของรังสี ยู วี ได้ จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจกเมื่อแก่ตัวลงได้อีกด้วยค่ะ สี่ กินไข่มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้ สืบเนื่องจากไข่จะมีวิตามินดี ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่คอยทำหน้าที่ช่วยสร้างเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง พร้อมกับช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้ และยังบวกกับไข่ยังมีสารเซเลเนียม ที่เป็นแร่ธาตุสำคัญที่คอยทำหน้าที่ลดการถูกทำลายของเซลล์จากสารต้านอนุมูลอิสระ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งและเนื้องอก ดังนั้นการกินไข่ให้ได้บ่อยๆจึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้อีกทาง และยังรวมไปถึงไข่ยังมีสารอาหารที่สำคัญอย่างแคลเซียม ที่มีมากถึง ห้าสิบ มิลลิกรัม เมื่อกินไข่ให้ได้เป็นประจำทุกวัน จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งเต้านม และการเกิดติ่งเนื้อเมือกในลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วยค่ะห้า ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆได้ ไข่จะมีสารอาหารที่สำคัญอย่างกรดไขมันโอเมก้าสามในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งไขมันชนิดนี้จะมีความจำเป็นต่อร่างกาย พร้อมกับช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง และบวกกับไข่ยังมีสารโคลีน ซึ่งเป็นสารสำคัญในการช่วยลดการอักเสบอันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจได้ ดังนั้นไข่จึงเป็นเมนูที่กินแล้วช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันการแข็งตัวของเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดหัวใจวาย และโรคหลอดเลือดหัวใจได้นะคะ และไม่เพียงแค่นี้ สารโคลีนที่มีในปริมาณมากนั้น เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคกระดูกพรุน โรคอัลไซเมอร์ และโรคเบาหวานชนิดที่สองค่ะ หก ไข่ยังมีสารอาหารที่สำคัญอย่างทริปโตเฟนและไทโรซีน ซึ่งสารอาหารทั้งสองชนิดนี้จะคอยทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และเป็นสารอาหารที่สำคัญเมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะช่วยสร้างเซโรโทนิน ช่วยทำให้อารมณ์ดี และยังเปลี่ยนเป็นสารเมลาโทนิน ที่จะช่วยให้นอนหลับสบายมากขึ้นอีกด้วย และไม่เพียงแค่นี้ ไข่ยังมีวิตามิน บี สิบสอง สูง ที่นอกจากจะมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้ววิตามิน บี สิบสอ ยังเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยในกระบวนการแปลงโฮโมซิสเตอีนตัวร้ายให้กลายเป็นโมเลกุลที่ปลอดภัยต่อร่างกายได้ และนอกจากนี้ไข่ยังมีสารอาหารและวิตามินต่างๆอีกมากมาย โดยเฉพาะซัลเฟอร์ที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพเส้นผมและเล็บให้แข็งแรง จึงช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมที่ขาดหลุดร่วง และเล็บที่เปราะหักง่าย ดังนั้นการกินไข่ให้ได้เป็นประจำทุกวัน ร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ดีและปลอดภัยต่อร่างกาย กินไข่แล้วจะช่วยให้อารมณ์ดี นอนหลับง่าย และยังมีสุขภาพเส้นผมและเล็บที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อได้รู้ถึงประโยชน์ดีๆของไข่กันไปแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกินไข่ให้ได้บ่อยๆกันด้วยนะคะ และสำหรับเมนูไข่ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนู ถ้าหากเลือกกินในมื้อเช้าได้ก็จะดีต่อสุขภาพมากๆเลย เพราะไข่จัดว่าเป็นอาหารที่อัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายมากมาย อีกทั้งไข่หนึ่งฟอง ยังให้พลังงานต่อร่างกายเพียงแค่ แปดสิบห้า กิโลแคลอรี่เท่านั้น กินไข่แล้วจะช่วยให้อิ่มท้องนาน เมื่อกินไข่ในมื้อเช้า จะส่งผลทำให้กินอาหารในมื้อถัดไปได้น้อยลง และยิ่งถ้าหากเลือกกินเป็นไข่ต้มในมื้อเช้า ก็จะช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าไข่ต้มจะให้พลังงานแก่ร่างกายน้อยก็จริง แต่ก็ไม่แนะนำให้กินไข่ต้มเกินวันละหกฟองนะคะ เพราะไข่ต้มหกฟอง จะให้พลังงานที่มากกว่า ห้าร้อย กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว ดังนั้นควรจำกัดปริมาณในการกินไข่ต้มไม่เกินวันละสามฟองจะดีต่อสุขภาพมากกว่านะคะ และสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน และโรคไขมันในเลือดสูง ควรกินไข่หนึ่งฟองต่อสัปดาห์ หรือตามคำแนะนำของแพทย์ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินไข่ต้มด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ